Hello everyone, welcome to English Time with Teacher Dreamy อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดใบงานชุดใหม่ที่พวกเราได้รับไปนะคะ Okay, today I will explain how to do the assignment that I give you today. Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่ะ นี่จะเป็นใบงานที่เด็กๆได้รับไปวันนี้ใช่ไหมคะ สีสันสดใสเลยใช่ไหมลูก สดใสมากเลยนะคะ มีแต่สีขาวกับสีดำใช่ไหม Alright อ่ะ เรามาดูคำสั่งนะคะเด็กๆ เขาบอกว่าอะไรคะ คำสั่งเขาบอกว่า choose the correct word choose the correct word นะคะ อ่ะ เด็กๆ choose แปลว่าอะไรลูก choose แปลว่า เลือกนั่นเองนะคะ The correct word ก็คือword ก็คือคำนะคะ correct ก็คือคำที่มันถูกต้องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วประโยคของเราคำสั่งของเรา choose the correct word ก็คือให้พวกเราเลือกคำศัพท์ที่มันถูกต้องนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูเด็กๆลองดูซิว่ามีทั้งหมดกี่รูปภาพคะ How many picture? How many picture? มีกี่รูปภาพลูก มีทั้งหมด 9 รูปภาพนั่นเองนะคะ nine pictures นะคะมีทั้งหมด 9 รูปภาพ คราวนี้เด็กๆลองมาดู เด็กๆมองออกไหมคะว่ารูปแรกเป็นรูปอะไรคะ What is the first picture? What do you see in the first picture? เห็นอะไรในรูปแรกลูก เห็นเป็นคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า computer เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ computer computer นะคะอ่ะถ้าเด็กๆลองมาดูซิว่าคำศัพท์คำไหนคือคำศัพท์คำว่าคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องนะคะ อันแรกใช่ไหมคะ อันที่หนึ่งใช่ไหมอันที่หนึ่งใช่นะคะ อันที่สองใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำก็คือให้พวกเรานะคะตีกรอบแบบนี้นะคะสำหรับคำศัพท์ที่มันถูกต้องนะคะ ก็คือคำแรกใช่ไหมลูก computer ก็คือคำแรก เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนหน้ายิ้มด้วยนะคะ หน้ายิ้มแบบนี้ข้างหลังคำที่เด็กๆเลือกนั่นเองนะคะอ่ะคำที่สองเป็นรูปอะไรลูก It's so easy ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆรู้แล้ว อันนี้ก็คือรูปของอะไรลูก ดินสอหรือดินน้ำมันลูก ดินสอเก่งมากนะคะ very good เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นะคะ เราจะออกเสียงภาษาอังกฤษว่า pencil pencil อันที่คำไหนที่มีความหมายว่า pencil คะคำที่หนึ่งหรือคำที่สองเด็กๆบอกคุณครูสิ 1 หรือ 2 คำที่ 2 เก่งมากเลยนะคะเด็กๆก็ขีดไว้แบบนี้นะคะ แล้วพร้อมกับทำอะไรลูก ทำหน้าอะไรคะ หน้ายิ้มทำหน้ายิ้มให้คุณครูด้วยนะคะ like this นะคะต่อไป รูปที่ 3 เป็นรูปอะไรคะ เด็กๆมองออกไหมคะ เป็นรูป หนังอะไรลูก หนังสือเก่งมากนะคะ หนังสือภาษาอังกฤษคืออะไรคะ คือคำว่า book หรือคำว่า computer คือคำที่ 1 หรือคำที่ 2 คะ เขาให้มาว่า book แล้วก็ computer ก็คือคำที่ 1 นั่นเองนะคะแบบนี้นะคะ อย่าลืมหน้าอะไรลูก หน้ายิ้มนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวใช่ไหมต่อไปอันที่ 3 เป็นรูปอะไรเอ่ย ของเด็กๆจะเป็นแท่งดำๆใช่ไหมคะมาดูกับคุณครูนะลูกว่ามันคือรูปอะไรนั่นเองนะคะ เด็กๆมองเห็นหรือยังมองออกหรือยังคะว่าเป็นรูปอะไรเขาให้คำว่า pencil แล้วก็คำว่า pen มาเด็กๆคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น pencil หรือ pen คะ เป็นคำว่า pencil very good เก่งจังเลยนะคะ good job เก่งมากๆนะคะ แล้วคราวนี้อย่าลืมทำหน้ายิ้มนะคะ คุณครูไม่เอาหน้าบูดนะลูกนะต่อไปคำที่ 4 เป็นรูปกระเป๋ามา เขาให้กระเป๋าเรามาใช่ไหมคะ คุณครูถามว่าจะเป็นคำว่า bag หรือคำว่า book เด็กๆตอบคุณครูสิ bag หรือ book เด็กๆตอบว่า bag very good คำว่า bag ก็คือคำที่ 1 นั่นเองนะคะเก่งมากนะคะ อย่าลืมทำหน้ายิ้มด้วยนะยิ้มให้คุณครูอยู่ใช่ไหมล่ะ ต่อไปคำที่ 6 นะคะ เป็นรูปอะไรลูก เป็นรูปของยางลบใช่ไหมคะคุณครูถามว่าคำว่ายางลบเนี่ย เราจะออกยางลบใช่ไหมไม่ใช่ยางรบนะคะ ยางลบนะคะคำที่ 1 ออกเสียงว่า eraser คำนี้ออกเสียงว่า eraser ต่อไปคำนี้ออกเสียงว่า sharpener sharpener เด็กๆว่าคำไหนคือคำที่ถูกต้องคะคำที่ 1 หรือคำที่ 2 eraser หรือว่า sharpener คำที่ถูกต้องก็คือคำว่า eraser เก่งมากนะคะ very good มีใครตอบคุณครูผิดไหม ไม่มีเลยสักคนเดียวใช่ไหมคะ ทุกคนตอบถูกหมดเลย สุดยอดมากเลยนะคะต่อไปคำที่เท่าไหร่แล้วลูกคำที่ 7 นะคะคำที่ 7 เขาบอกว่าอะไรลูก เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปของโต๊ะเหมือนที่คุณครูนั่งใช่ไหมคะ ในห้องเรียนพวกเรานะคะอ่ะคำนี้จะออกเสียงว่าอะไรลูก ระหว่างคำที่ 1 desk คำที่ 2 board คำที่ 1 desk คำที่ 2 board เด็กๆออกเสียง เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นคำที่ 1 หรือคำที่ 2 คะ ตอบคุณครูซิให้คุณครูชื่นใจ ก็คือคำที่ 1 นั่นเอง สุดยอดเลย excellent เก่งมาก เด็กๆรู้ได้ยังไงลูก ทำไมเด็กๆตอบถูกคะเพราะว่าศึกษามาก่อนใช่ไหม เก่งมากๆเลยอ่ะต่อไปคำที่เท่าไหร่ละคำที่ 8 นะคะ เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรลูก 9 อะไรลูก 9 E นั่นเองนะคะรูปเก้าอี้นะคะ เรามาดูเก้าอี้ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่าอะไรลูก ระหว่างคำที่ 1 คือคำว่า chair chair คำที่ 2 คือคำว่า desk desk คำที่ถูกต้องก็คือคำว่า chair very good เก่งมาก ๆ เลยนะคะอย่าลืมทำหน้ายิ้มนะ หน้าบูดแบบนี้คุณครูไม่เอานะลูกนะ คุณครูชอบหน้ายิ้มนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใส่หน้ายิ้มให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไป the last one the last one เป็นรูปของอะไรคะ เด็กๆตอบคุณครูสิ เป็นรูปของไม้อะไรลูก ไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ เก่งมาก ไม้บรรทัดในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่าอะไรคะ ruler ruler หรือคำว่า pencil อ่ะคำที่หนึ่งคือคำว่า ruler คำที่สองคือคำว่า pencil ตอบคุณครูสิคำที่ถูกต้องก็คือคำว่า ruler very good เก่งมากนะคะทำหน้ายิ้มยิ้มก่อน จะสังเกตว่าตาคุณครูก็เริ่มไม่เท่ากันแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ ใบงานนี้มีแค่นี้เลย แต่สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำก็คืออะไรลูก อ่านให้คุณครูฟังนั่นเองนะคะ อ่านแล้วก็อัดคลิปส่งให้คุณครูฟังนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่าน พร้อมหรือยัง Are you ready? If you happy and you know you clap your hand. ลืมหรือยัง If you happy and you know you clap your hand. If you happy and you know and you really wanna show. If you happy and you know you clap your hand. Very good. โอเค Repeat after me. คำที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคุณครูไฮไลท์ไปด้วยดีกว่า โอเค คำที่หนึ่งนะคะ computer computer คำที่สอง pencil pencil คำที่สาม book book คำที่สี่อ้ายเด็กๆ คุณครูเขียนผิดใช่ไหมเนี่ยคำที่สี่เนี่ยคำที่สี่คุณครูวงผิดใช่ไหมคะ ต้องเป็นอะไรลูก ต้องเป็น pen นะคะ ไม่เห็นมีใครบอกคุณครูเลย หรือว่าบอกไปแล้วคุณครูไม่ได้ยินใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคุณครูลบหน้ายิ้มก่อนนะคำที่สี่นะคะ เด็กๆแก้ไขตามคุณครูนะลูกนะ คำที่สี่จะต้องเป็นคำว่า pen pen คำที่ห้าอ้าวคำที่ห้าคุณครูไม่ได้วงเหรอลูก bag bag คำที่หก eraser eraser คำที่เจ็ด desk desk คำที่แปด chair chair คำที่เก้า ruler ruler เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมอัดคลิปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูเวลาเปิดเทอมไปเดี๋ยวเราจะมา speak English กันนะคะโอเค That's all for today. Thank you for your attention. See you next video clip. Bye bye.